ลูกฉันน่ะสองคนเท่ากับสองคนเท่ากับหนึ่งบอตอนนี้ลูกยังอยู่อยากให้เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ
เออ
คือเราเอาเวลาที่เราจะไปมีครอบครัวใหม่เอาเวลาตรงเนี้ย
ไปให้ลูก
ไปเติมตรงนั้นดีกว่า
เออ
แล้วเราก็มาหาเงินที่จะ support เขาเพราะเขาเรียนนานาชาติเรียนกรุงเทพเพื่อลูกฉันอ่ะ
เออ เออเอาสิเนาะสมมติว่าอ่ะ <coughs> สมมติว่าฉันเป็นเธอเนาะ
อืม
คือว่าฉันจะมีความรักครั้งใหม่ใช่ไหม
กลัว
เออกลัวแบบว่าเออคันสมมติว่าเขาออกไปรับเป็นเห็นผู้สาวบอกเออก็สิว่าเอ้าเธอนู่นนี่นั่นลูกอีกเนาะอย่างสิอีกแล้วผู้สาวก็สิบอกว่าเอ้าเขามีลูกเขาจะนู่นนี่นั่นมันไม่กับแบบตังสิเนาะ
อืมอืม เออ ใช่
เออเพราะฉะนั้นเออแมนแมนความมูอยู่แต่ว่าคอยเอียงกับซามาแต่มูมีความสุขคอยว่าคอย happy เบิร์ด
ใช่ฉันฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรมากคือคิดแค่ว่า
อีหลี
มือนี้ เฮ็ดงาน
อืม
ฉันเฮ็ดขายเพลงมันบอกแล้วมีเด็กน้อยคือจะมีสิละเด็กน้อยของฉันน่ะเป็นยี่สิบคน
อืม อืมอืม เออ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 
แล้วฉันต้องเฮ็ดตรงนั้นให้มันดีที่สุด
แมน
ก็เลยไม่ได้มองเรื่องความรักเลย
เออเออเออ
แต่ละคนอาจจะมีคนแบบปิ้งเข้ามาแบบ
คือเราไม่ได้รีบนะถูกไหม
ไม่รีบ
เออเขาไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องความรักกว่านั้น
สิ่งที่รีบคือหาเงิน
แมนถูกต้องเพราะว่าเขามีครอบครัวมีลูกมีอย่างเนาะ
เออ เมียนเพราะว่าลูกสองคนอย่างที่บอกว่า บางคนอาจจะมองภาพ
อ่า
ว่าบริเขาลูกมันเธอบริ คือสุดท้ายแล้วเขา
อ่าอ่าอ่า
เงื่อนหามาให้ใครเอา
เออ
ให้ลูกบอลหรือยังไง
เออโอ๊ย
ภาษาตรงนั้นดีกว่า
เออ
แล้วเราก็มาหาเงินที่จะ support เขาเพราะเขาเรียนนานาชาติเรียนกรุงเทพเพื่อลูกฉันอ่ะ
เออ เออเอาสิเนาะสมมติว่าอ่ะ <coughs> สมมติว่าฉันเป็นเธอเนาะ
อืม
คือว่าฉันได้มีความรักครั้งใหม่ใช่ไหม
กลัว
เออกลัวแบบว่าเออคันสมมติว่าเขาออกไปรับเป็นเห็นผู้สาวมันบอก
อืมอืม
เออก็สิว่าเอ้าเธอนู่นนี่นั่นลูกอีกเนาะอย่างสิอีกแล้วผู้สาวก็สิบอกว่าเอ้าเขามีลูกเขาจะนู่นนี่นั่นมันไม่กับแบบตังสิเนาะ
เออ ใช่
เออเพราะฉะนั้นเออแมนแมนความมูอยู่แต่ว่าคอยเอียงกับซามาแต่มูมีความสุขคอยว่าคอย happy เบิร์ด
ใช่ฉันฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรมากคือคิดแค่ว่า
อีหลี
มือนี้ เฮ็ดงาน
อืม
ฉันเฮ็ดขายเพลงมันบอกแล้วมีเด็กน้อยคือจะมีสิละเด็กน้อยของฉันน่ะเป็นยี่สิบคน
อืม อืมอืม เออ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 
แล้วฉันต้องเฮ็ดตรงนั้นให้มันดีที่สุด
แมน
ก็เลยไม่ได้มองเรื่องความรักเลย
เออเออเออ
แต่ละคนอาจจะมีคนแบบปิ้งเข้ามาแบบ
คือเราไม่ได้รีบนะถูกไหม
ไม่รีบ
เออเขาไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องความรักกว่านั้น
สิ่งที่รีบคือหาเงิน
แมนถูกต้องเพราะว่าเขามีครอบครัวมีลูกมีอย่างเนาะ
เออ เมียนเพราะว่าลูกสองคนอย่างที่บอกว่า บางคนอาจจะมองภาพ
อ่า
ว่าบริเขาลูกมันเธอบริ คือสุดท้ายแล้วเขา
อ่าอ่าอ่า
เงื่อนหามาให้ใครเอา
เออ
ให้ลูกบอลหรือยังไง
เออโอ๊ย
ภาษา
ว่าแต่กูกันโยก
ประสาทขึ้นแล้วห้องขึ้น
เขาว่าอะไรก็ตามยกแก้วก้อนเขาว่า
มันบอกเรื่อง เออคือก็ยังกับตามแต่ ยกไว้ก่อนครับผม
เออ
เอาไหม
นั่นแหละก็ก็ไม่อยาก
อุ้ยฉันรู้สึกว่าปากฉันสดชื่นมากฉันพูดตรงๆฉัน
มั่นใจเลยเนาะ
ฉันมั่นใจฉันแบบ
อ่ะถามดูถามแม่
อันอันนี้คืออย่าง
ยาสีฟัน
หูยูมันดีกว่าอันอันอื่นจังไหน
เอาจะต้องรอเอเดียมมันถึงจะดี
ซื้อให้ผัวใส่ได้บ่
ถามได้ว่าเป็นอย่างผมเพื่อไปผมหน้าใช่ไหม
นึกบ่ออกว่าสิตัดทรงไหนก็เลยได้ไว้ผมยาวไม่แต่คือจะคือจะคือจะบวช
แต่มันเข้าเธอนะ เอ๊ะฉันฉันฉันเริ่มหลงเธอกับพี่ดีมแล้วแบบใครคือดีใครคือใครคือฉันเนี่ยใครคือเชน
คือจะคือจะบวชแล้วก็ ก็เลยกะกะโกนทีเดียว
บทอะไรเนี่ย
ยังไม่ตอนตอนแรกก็จะสักแบบสักหน่อยก็
จ้างคนตียังมีมีวงจ้างยัง
แล้วที่บวชบวชอยากบวชนานแต่ว่า
เอ้าเนี่ยไม่คิดถึงแฟนเหรอ
แฟนยังไม่ให้ เออแฟนยังไม่ให้
บวชกี่เดือน
อยากบวชสักสองสามปียังจะ
ไม่เชื่อละอันนี้กูไม่เชื่อละมึงพูดเพื่อนละมึงรักมึงครับเขาหรอ
ไม่อยากบวชจริงๆ อืมอยากบวชไปศึกษาทางธรรมเลย แต่แบบว่ามีลูกสาวก็เลยแบบ
อ๋อมันเลยอันนี้
ก็เลยติดลูกสาว
ติดลูกมาก ตอน
มี
ติดลูกแค่
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงที่มีความรัก
ผมมีอยู่ที่รักผมรักจริงหรอก
เอาดีๆมีบอ
ปกติไม่มีมี
เอาดีๆตัวเป็นมัน
ผมมี แค่เป็นซากแค่ที่ผมเราปิดเลย
บ่มีอารมณ์ทางเพศ
มีคือ
เอาบอกว่าบอกมา
กูไม่ได้บอกอะไรเนี่ย
มีบ่มีบ่
คือตอนเนี้ยคืออย่างที่เห็นเนาะก็เห็นนะฉันมาอยู่กับเมียฉันดีแล้วโอเคแล้ว
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องการใครหรอ
ไม่ต้องการ เพราะมัน มันอยู่กับเด็กน้อยอยู่กับครอบครัวอยู่กับ เด็กโตเกียวมิวสิกอยู่ในค่ายฉันแหม่ ดีนะค่ายฉันเนี่ยตั้งสี่เดือน แต่ละมือฉันต้องบริหารว่าพวกนี้กินนอนตื่นยังไงแต่ก็มีคนคุยไหมมีคือคุยเป็นเพื่อนเป็นอย่างไม่อยู่
มีมากกว่าเพื่อนไหม เป็นมันตัวเป็นมันบ่มีความรู้สึกทางเพศ
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีใครที่แบบมากกว่าเพื่อนเลยหรอ
มี
เอามึงจะเอาอย่างไรกับมูน่ะ ก็จะบอกกันเป็นมูนี่วะ
เอ้าฉันกับฉันไม่มูฉันก็สบายใจเนาะฉันก็ไม่ได้คิดอย่างไร
เออดีๆจริงจัง
จริงจังมี ทำงานอย่างเดียวแล้วชอบอยู่วันเพิ่งอยู่วันเสร็จได้หกเดือนฉันต้องเห็นบ้างที่งานฉันต้องฉันลงแบบวางแผนแบบหลายครั้งเลย
เป็นผู้นำเต็ม
กูงงอยู่ว่าตอนนั้นบอกเชียร์มาอยู่ขอนแก่นเนาะ เขาบอกเนี่ยเขาอยู่ขอนแก่นไหนวะ แล้วพอฉันอยู่เองปุ๊บเข้าใจว่าขอนแก่นมันโอเคมันมันเหมาะกับตัวเราไหม
ใช่มันง่ายมันสะดวก
อุดรอุดรดีไหมดีอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขอนแก่น
หลายๆอย่าง อุดรเหมาะกับการพักผ่อนขอนแก่นนะทำงาน
ใช่ เพราะมันเป็นสัญจรเนาะ
ใช่
เขาปิดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรป้องกันไม่ให้มันระเหย
แม่มัน จะบ้ากูขายการบูนแล้วล่ะ
หากระบุ
บ่ให้มันเฮีย
บ่ให้มันเหี่ยออก
โอ้ย
เออ
เหนื่อยนะ
มีบ่หลายมีไม่เยอะนะมีเท่าไหร่พี่เมียน
วันนี้มีแค่พันกว่าหลอดเองมา พันหลอดเท่านั้น
นี่นะคะนะมาดมกัน
ใช่ไหม
อองซีเขาเปิดคณะตลกบอ นุ่น
ก็ดีอยู่ด้วยเนาะ
เราเปิดคณะตลกไหม
ดีนะ ว่าแต่ว่ากัน
มาคือต่อให้กินตำบักหงมาปากเหม็นปากเน่าปากใดก็สั่ง
แมน
เออก็ต้องมีอะไรที่
เอาเราเอาเราบอกบ้วนปาก
มอน้ำเปล่า
ถ้าเราเราบ้วนปากมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ยกไปก่อน
เห็นไหม อ่าหนึ่งสองสามไป
ว่า
ให้แค่พันหลอดให้แค่หนึ่งพันหลอดนะคะเฉพาะรายนี้
โอ้
ให้แค่พันหลอดเท่านั้น
ย
อ๋อเหรอ
ใช
คือผลิตไม่ทันเลย่เหรอ
จะดูตูดแท้
ผลิตไม่ทันเลยดิ
พันหลอดเด้อ
พอท่านตัวซี่อยู่ไปเที่ยวเมืองนอกเป็นเดือนกูนะ ศูนย์บ่ละเอา
มา เอาสิ
เอา
บ้วนปากก่อนเพื่อน
เออบนปากก่อนแต่ผมคงอยู่ในปากอยู่ แล้วฟองเยอะมากนะเธอ
เออ
อืมฟองเยอะมาก พี่น้องกินปากกูได้เป็น ไว้ โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวนะ กูต้องไปเห็นจังสิ ชีวิตข่อยเนี่ย เขาจะมาแปลงข่อยคนเบิง
ชีวิตนี้นะมันนะ ก็คือบอกเลย
โอ้
พี่น้องใครปากเหม็นฟันเหลืองใครอยากยิ้มสวยมาใครอยากยิ้มสวยบอกเลย
บ่แมนบานบ่แมนบานเพิ่นสิอาบน้ำหอมๆไปเขียวเน่าเขียวเมียเขียวพวก
กูบอกงามเนาะบอกมา
เออแล้วสิงามแต่หน้าปากก็ต้องหอมโอเคบ่
ก็เหมือนนุ่นอาจจะมางามแต่หน้าไม่ได้นะปากต้องหอมเออ
โทรศัพท์
แป้ง
อันนั้นโทรศัพท์
บันนี้ บันนี้ต้องบีบต้องบีบยาสีฟันแบบนิดเดียวไม่ต้องบีบหลาย
เกือบ
เออบีบนิดเดียวพ่อที่ต้องบีบหลายเด้อว่ามันเข้มข้นแฮะบีบเท่าถั่วเหลืองไอ้ถั่วเขียวอ่ะ อย่าปุ่งอีเด้อขอลองอย่าอย่าอย่า
ขายของหรือขายขำเขาบอก
พันคนเราจะต้องหามาให้นี่เด้อ
คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว เริ่ม
บีบนิดเดียวนิดเดียว
ตั้งแต่ เท่านี้บ่
เออพ่อ
อู้ประหยัดมาก
เอาน้ำใส่แปรงเนี่ย
อาจจะบอกว่าหลอดนี้ใช้ได้สิบสามปี
เดือน ตำรวจจับเราแล้วนะโฆษณาตำรวจจับเราเนี่ย
โอ้กระเบิงนะใส่ซ้ำเนี่ยแหม่เอาจะเบิง
ไม่ต้องบีบเยอะ
แล้วบางหลอดยาสีฟันมาเป็นหลอดสำแข็ง
โปร เก้าจุดเก้า รอกดเลยภายในภายในห้านาทีแบบบอกเลยบอกพ่อพี่น้อง
เออ
เออเห็นป่ะล่ะ
ชีวิตกูว่าแบ่งเดี๋ยวทุกคนเบิง
เออ แต่ขากับผัวยังก็ยังก็ยังเห็นอยู่ครับแปลงเขียวไม่เป็นยังหรอก
อืมมันดีค่ะ
เป็นไงเย็นไหม
มันเย็นแคล้วมากรู้สึกว่าแคล้วสะอาดมากเลยค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
อืม โอ้บ้านโอ้เย็นมาก
จริงใจไหมเนี่ย
จริงใจ
เออ พี่น้อง
หอมมาก
อืม พี่น้องแปลงหนึ่งครั้งบอกเลยว่าอันนี้เขาเขาบึ้มเลยบอก
บึมเลย
อืม
มาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วเธอปกติขายสองร้อยห้าสิบบาทพี่จะขายกี่บาท
เออ เอาราคาถูกกันเลยค่ะเอาราคาถูกกันเลย
เอา สุดๆเลยเนาะ
เออ
สองร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยตอนนี้ แบบ เอฟ ซี นันนุ่นมาดูด้วย เอฟ ซี ไข่กระซาง เอฟ ซี ยังกระซางสองร้อยห้าสิบหลอดหนึ่งน้องวันนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยเก้า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดมให้เบิ้ง อุ้ย
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทว่ามา
หอมมาก
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทว่ามาไปเลยเปิดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเหมือนแล้วหมดเลย
กดเลยค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ฟันขาวมากนี่นี่
เออร้อยเก้าสิบบาทพอพี่น้อง มันบ่แสบปากเนาะ
อืมว่าแอบ
แล้วมันมันเย็นจมูกเย็นคออืมแปรงเขาตาสวยมาก
อืม
แปรงเขาตาสวยเหมือนนุ่นเลย ร้อยเก้าสิบบาทจบพี่น้อง
อืม
นั่นนุ่นบอกว่ากูไม่เคยอยากจะเห็นกูจะแปลงฟันมาสวยออกโซเชียลมีเดีย ร้อยเก้าสิบบาทใครกดทันกดเพราะว่าของไม่หน่อยแห้ง
ป้าฟันลื่นมาก
เห็นไหม
ตะกร้าขึ้นฮอตสามร้อยแล้วค่ะ
ลื่นมาก ที่แถวไม่ดี
เออ
เฮ้ย
ได้
ได้สามสิบห้าบาทบ้า
จริงเหรอ
ฮะเขาบอกว่าได้เจ็ดสิบบาทได้สามสิบบาทได้ร้อยห้าสิบสองบาทเยอะ